หิมะอีกแล้วจ้ะพี่น้องคลิปนี้ ป่ะ นั่งรถเล่นกันเฮา ของฝากจากสวีเดนหมู่แม่ป้าถ่ายคลิปมาฝากค่ะ งามเงาเงาแหม นะ รถมันแล่นเร็ว เพิ่นนั่งรถไปเฮ็ดงาน อู้ต้นไม้เงาขนาด เงางามๆนะ เพิ่นนั่งรถไปเฮ็ดงานแล้วเพิ่นถ่ายคลิปส่งมาให้ป้าเอาลง หมู่แม่ป้าก็เป็นตาฮักเป็นตาฮักก็ยังวะ ช่องเจ้าของก็มีเด้หากบ่เอาลง ส่งมาให้แม่ป้าเอาลง <laughs> คักบ่ โอ้ขับรถเร็วแท้วะ อัน ขาวๆที่เห็นนี่ หมอกเด้พี่น้องบ่แม่นควันเด้ บ่แม่นควันไฟป่าคือบ้านเฮาเด้ หมอก พู้นน่ะ ปานที่จับได้เด้ มันลงเลียดนำพื้นดินนะ มันต่ำ งามเงาๆเนาะ ดูต้นไม้ บ่มีแดดบ่มีแสง เอาหยังสังเคราะห์อาหารกินเหรอ โอ้เบิ่งหมอกดู ว่าที่เป็นคนเป็นสิงสาราสัตว์เป็นพืชพันธุ์ธัญญาหาร อยู่ไสก็ต้องปรับตัวเนาะ คนไทยเฮาคือกัน ไปบ้านเพิ่นเมืองเพิ่นก็ไปปรับตัว ให้เข้ากับบ้านเพิ่นเมืองเพิ่น เพื่อที่ได้เงินแต่ละบาทนี่โอ้ยมันทุกข์มันยาก
مي ضعيف يعني بدها
ขอบคุณหลายๆเด้อยายเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้อง